จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมลงคลิปบ้านห้วยแย้ไปแล้วนะครับบัดนี้ก็สิเป็นคิวของบ้านหนองกองแก้วนะครับแล้วก็บ้านโคกยาวแต่ว่าบ้านหนองกองแก้วกับบ้านโคกยาวบ่ได้ถ่ายมุมสูง แต่ว่าก็ขอถือโอกาสมาขอโทษขออภัยสำหรับ FC บ้านหนองกองแก้วกับบ้านโคกยาวน้ำเด้อครับที่บ่ได้ภาพมุมสูงเนาะเพราะว่าเวลาถ่ายมันหน่อยนะครับก็ รอบหน้าเดี๋ยวที่มาเก็บภาพบรรยากาศของบ้านหนองกองแก้วกับบ้านโคกยาวมุมสูงให้เที่ยนึงเนาะครับเดี๋ยวมื้อนี้เอา ขี่รถเล่นๆไปก่อนนะครับ ในบ้าน หนองกองแก้วนะครับ อันนี้ผมก็เดินทางมาถึงบ้านหนองกองแก้วแล้วพี่น้อง นี่ครับในตัวบ้านหนองกองแก้วก็สีประมาณนี้พี่น้อง นี่เลย บ้านหนองกองแก้วนี่ก็อยู่ในตำบลห้วยแย้เนาะครับอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ เส้นนี้จะออกไปพูนหนองกองแก้วโคกยาวแล้วก็ห้วยไฮแล้วก็แจ้งใหญ่เนาะครับแจ้งใหญ่ออก โนนสมบูรณ์ออกตะล้อมไผ่แล้วก็ไปละหารค่ายออกละเวนะครับ ออกไปละเวนี่คือในตัวบ้าน หนองกองแก้วนะครับ เสียดายที่มีเวลาหน่อยนะครับบ่ได้ถ่ายมุมสูงมาฝากพี่ฝากน้อง สำหรับ FC บ้านหนองกองแก้วเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ แต่ว่าก็เก็บภาพบรรยากาศโดยรวมบนแถวๆถนนหนทางมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับ ก็เอาบรรยากาศมาฝากช่วงเช้าๆนะครับช่วงเช้าๆ ที่ได้บรรยากาศแบบนี้เนาะครับ แล้วกับพอมาถึงหน้าวัดนี่ผมสะดุดตาอยู่วัดนี่แหละครับ วัดหนองกองแก้วเนี่ยเพราะว่าโบสถ์เพิ่นจะสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะ หาโอกาสมาเก็บภาพอีกเที่ยนึงนะครับโบสถ์สีขาว โบสถ์สีขาวนะครับสำหรับวัดหนองกองแก้วเนาะ จะเป็นโบสถ์ที่สวยงามอีกโบสถ์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาเก็บภาพมุมสูงเนาะ นี่คือบ้านหนองกองแก้วเนาะ บ้านหนองกองแก้วก็อยู่ตำบลห้วยแย้เนาะครับห้วยแย้ อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ แต่ว่าเสียดายบ่ได้มีเวลาเก็บภาพมุมสูงมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ทางหน้าเขานี่ก็สิเป็นโรงเรียนบ้านหนองกองแก้วนะครับ นี่เก็บมาหน่อยนึงนะครับ บรรยากาศหน้าโรงเรียนมาหน่อยนึงพี่น้อง ออกจากหนองกองแก้วแล้วก็สิเป็นบ้านโคกยาวนะครับ บ้านโคกยาวก็ เป็นบ้านที่ แม่ผมเคยมาเก็บเห็ดแล้วว่าง่ายแล้วพี่น้องถ้ากะผมก็เคยมาเฮือนสำหรับบ้านโคกยาวนะครับ เห็ดหลายครับบ้านโคกยาวเนี่ย แล้วก็ บรรยากาศออกจากหนองกองแก้วมาก็สิเป็นลาดยางแบบนี้เนาะพี่น้องเป็นถนนลาดยางแบบนี้ พอเลยโคกยาวไปแล้วก็ที่สลับกัน ถึงลาดยางถึงคอนกรีตถึงลูกรังนะครับปนๆกันไปสลับกันไปเนาะครับ เพราะว่ามีหลายรสชาติครับจากหนองกองแก้วมาแล้วนี่ถนนจะมีหลายรูปแบบนะครับ ให้เราได้ใส่ได้ซอยกัน เพราะว่า เป็นทางเชื่อม ระหว่างตำบลและอำเภอเนาะครับ ถ้าข้ามสีไปทางพุ่นเนาะพี่น้อง ถ้าข้ามสีไปทางบ้านห้วยไหพุ่นก็สิเป็นตำบลอีกตำบลหนึงเนาะครับ นี่ครับบรรยากาศนี่ครับพอเลยบ้าน โคกยาวมาแล้วเนี่ยพี่น้องจะเป็นเนี่ยถนนลาดยางผสมลูกรังเนาะครับ เพราะว่าแต่ก่อนอาจจะเป็นลาดยางอยู่พี่น้องแต่ว่ามันใช้งานไปโดนนะ แล้วถนนมันก็ผุก็พังไปแล้วเพิ่นก็ตีเป็นลูกรังไปเลยนะครับจะเป็นลูกรังแบบนี้แต่ว่าบรรยากาศสองข้างทางบ่ต้องให้เว้ามาครับงามอีหลีพี่น้องเขียวขจีแล้วก็มีป่าอ้อยป่ามันเต็มครับ นี่บรรยากาศภูเขาอยู่ชิด ใกล้ชิดเราเลยเมื่อ งวดก่อนที่ผมมาเนาะครับ ฝนตกใหม่ๆนี่หมอกจะลอยต่ำๆอยู่กับ ภูเขาเลยพี่น้องบรรยากาศจะดีมาก แล้วก็ถ้ามีทะเลหมอกนะครับหม่องนี้จะมีทะเลหมอกคือกันเด้อพี่น้องผมขอบอกไว้เลยแต่ว่าเราต้องมาเก็บหามุมเก็บสวยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาถ่ายอีกเที่ยนึงนะครับสำหรับบ้าน นั้น หนองกองแก้วกับบ้านโคกยาวเนาะ เก็บภาพมุมสูงให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะครับ แต่ว่าครั้งนี้มีเวลาหน่อยต้องขอโทษขออภัยเนาะครับนี่คือเส้น หนองกองแก้วโคกยาวแล้วก็ออกทะลุไปบ้านห้วยไฮเนาะพี่น้องบ้านห้วยไฮ บ้านห้วยไฮก็ที่ข้ามไปหนองกระทุ่มได้เนาะครับบ้านพูดแหละครับ วังกำแพงเนาะครับออกไปวังกำแพงเลยพี่น้องนี่ พอเป็นลูกรังแล้วก็สลับกับลาดยางแบบนี้พี่น้อง ลูกรังสลับลาดยางแต่ว่าผิวถนนลาดยางบางช่วงอาจจะบ่ค่อยดีนะครับจะเป็นแบบนี้เลย สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ